สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะพามาหายามลอบกบครับ นี่มาหาใส่ตามชายป่าเนี่ยครับ จะได้บ่ได้เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ยามลอบกบครับเช้านี้ครับ สวัสดีครับ ครับนี่ครับ ใส่ตามชายป่าเนี่ยครับ มาดูหลังแรกก็จะได้บ่ได้ เงียบเงียบ หนึ่งแต้มครับ แต้มแรกบ่หมานแล้วครับ เอ้า ครับ แต้มที่สองครับ ดูมันเงียบๆ นะครับ โอ้ย โอ้ย มีแต่ปูครับ โอ้ มีแต่ปูครับ ไปครับ ไปลุ้นต่อไปครับ ไปครับ ยามหลังที่สามกันครับ ลอบกบเช้านี้ครับ จะหมานหรือบ่หมาน ใส่ตรงป่าเขานะครับ โอ้ มีกบเล็กครับ กระโดด เอ้ย มีกระโดดเข้าลอบ โอ้ย เงียบเลยครับ นี่ก็ไม่มี ไปครับ ลุ้นต่อไปครับ ได้บ่เช้านี้ โอ้ แถวนี้บ่มีกบเลยครับ เงียบเหงา โอ้ อันนี้ก็บ่มีครับ เงียบ ไปลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อไป มันจะได้บ่ คือเงียบแท้ โอ้ย นี่ก็เงียบครับ นี่ไปครับ โอ้ บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดีครับ อากาศยามเช้า แต่กบยังบ่ทันได้จักตัว ไปครับ มาเบิ่งอีกหลัง ดูเงียบๆ หมดแล้วครับ โอ้ย งู ถูกงูแล้วครับ เอ้ย หมานงู นู่น โอ้ ปล่อยมันครับ แถบนี้สงสัยสิบ่มีกบครับ เงียบสนิทเลย โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มแรกแหกหมาน โอ้ย มือจะบ่ได้ไปแล้ว นี่ครับ นะ ไซส์กำลังสวยครับ เอา เรียกว่าได้ครับผม ไปลุ้นต่อครับ ไปครับ เบื้องหลังต่อไปครับ เอ้ย เงียบดีแท้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ย หนึ่งแต้มครับ ตัวที่สองครับ เอาไป ครับ ลืมตะไคร่มาใส่ครับ นะครับ ตัวแรก โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอเคอยู่ครับ เอ้า นี่ครับ หักขาครับ มันจะเต้นหนีไป ใส่ถุงนี่แหละครับ เอ้า ตัวที่สองครับ ลองเต้นสวนนะครับ ออกที่ต้องระวัง สวน ครับ สองแต้ม ไปครับ ลุ้นต่อ ครับผม นี่ครับ รอยเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วครับ เลยมาใส่แถวๆ นี้นะฮะ เบิ่ง มีแต้มอีกบ่ โอ้ย เงียบสนิทครับ โอ้ย บ่มีแต้ม เงียบแท้แถวนี้ ไปฮะ หลังต่อไป เงียบคือกันครับ อืด มันคือมันฮอยคนจังซี่ โอ้ย บ่ได้ครับ ไปครับ หาต่อ เราใส่ยามไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ใส่ตามที่โล่งๆ นะครับ ตามบวกตามหนอง โอ้ย แต่ว่าเงียบครับ โอ้ย ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ เงียบแต่เนาะมื้อนี้ โอ้ เห็นหมาน นี่ครับ แต่หลังเงียบเงียบ โอ้ย เงียบแล้วครับ โอ้ย ปลาค่อน้อยติดเข้าไปตัวหนึ่งครับ <laughs> ไปไป มาจากไสนี่ หลังครับ หลังกลาง โอ้ย เงียบเหมือนกันครับ มีโต ไป ไปครับ <laughs> เพิ่งได้สองแต้ม เอ้ย มันเงียบยังเลย นี่ใส่ตามหนองเสียครับ แบบนี้บ่คือเงียบแท้ โอ้ย มีแต่ปูครับ เอ้ย ได้ดองปูแล้วมั้งมื้อนี้ ดองปูกับส้มตำแล้วครับ เอ้า บ่ได้ก็ได้ปู เอ้า เฮ้ย ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ปลาเข้าครับ กำลังออกรวงเลยครับ ปลานี่ก็มาหามิมมาครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา เลยลองมาใส่ลอบกบเบิ่งครับ ใส่ไปพุ่นหลังสุดท้าย โอ้ย ตายมื้อนี้ได้สองแต้ม เงียบแท้ กบไปไสเบิดแถวนี้ โอ้ย เงียบมากครับ โอ้ย เงียบครับ ได้แค่สองแต้มแล้วครับมื้อนี้ครับ ไปครับ ครับ สรุปมื้อนี้ใส่ลอบ 15 หลังครับ ได้กบมาสองตัวครับ <laughs> โอ้ เงียบมากเลยครับมื้อนี้ ก็ถือว่าพอได้ป่นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวไปแก้มือใหม่ไหมครับ ติดตามช่องหนุ่มจักรัส พลัดถิ่นนี่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ